ยอหัตถา กราบบูชา ปู่มุนจลี
สวัสดีค่ะ ต้องขอโทษนะคะ ขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามนะคะ ที่แจ้งว่าหุ้นไต้หวันกับเกาหลีไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงใหม่ให้เพื่อนๆนะคะ ไต้หวันผลเมื่อวานนี้นะคะ ออก 609 กับ 79 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เราได้เด่นทั้ง 9 ทั้ง 0 นะคะ ใครเจาะเน้นได้ 90 แล้วก็ได้ 99 เลขไล่ 90 ด้วยนะคะ ต่อไปหุ้นเกาหลีนะคะ เด่น 9 นะคะ เมื่อวานนี้เนาะได้แนวเลขไล่นะคะ ผลมันออก 909 กับ 33 ได้ 90 นะคะ ต่อไปมาดู 2 ลัดนะคะ 2 ลัดนะคะ ตรงนี้เจาะรวมมิตรนะคะ ได้เด่น 9 ได้เด่น 90 ด้วยนะคะ แล้วก็ได้แนวเลขไล่ 9 ด้วยนะคะ 90 ตรงนี้แตกทั้ง 2 รัฐนะคะ ไต้หวันเกาหลีเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวมาดูของวันนี้ค่ะ วันที่ 29 เดือน 4 นะคะ พอดีนาคาพารวยทำแล้วนะคะ ลองดูนะคะ วันนี้นะคะนาคาพารวยนะคะ หุ้นไต้หวันนะคะ เด่น 0 นะคะ เด่น 1 เด่น 2 นะคะ เจาะเน้น 0 1 0 2 1 2 นะคะ ยังไงอย่าลืมตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่เช่นเคยนะคะ ต่อไปนะคะ หุ้นเกาหลีนะคะ เด่น 0 เด่น 1 นะคะ เด่น 2 เหมือนกันนะคะ อย่าลืมเจาะเน้น อันนี้ดูตัวกันไว้นะคะ เน้นนิดนึงนะคะ ตอนนี้ตัวเด่นเหมือนกันนะคะ ยังไงลองใช้สถิติดูนะคะ อย่าลืมตัวกันแนวเลขไล่ 3 ตัวตรงค่ะ ต่อไปเจาะรวมเม็ดค่ะนะคะ พารวยเจาะได้ 1 2 นะคะ เจาะเน้น 1 2 2 3 นะคะ เพื่อนๆอย่าลืม 3 ตัวตรงนะคะ ตัวกันนะคะ ระวังเลขเบิ้ลแนวเลขไล่นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยรับทรัพย์เช่นเคยนะคะ ยังไงต้องขอประทานอภัยนะคะ รีบลงค่ะ เมื่อคืนนี้สงสัยง่วงนอนนะคะ ก็เลยลงผิดพลาดไปนิดนึง ยังไงปังๆรวยๆฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นผลงานให้นาคาพารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ